เพื่อที่จะแบบ ไปจัดการตรงเนี้ยค่ะ แต่หนูก็มันก็ยังมีความลังเลสงสัยว่า จะทำดีไหม มันจะดีหรือไม่ดี มันจะถูกหรือไม่ถูกอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยแบบ ได้เห็นว่าแบบ เนี่ยนะวิบากของการเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ทำไมเราต้องมานั่งทุกข์กับเรื่องแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะทำไมเราต้องมานั่งคิดกับเรื่องแบบนี้ แล้วมันก็เป็นการตัดสินใจที่มันแบบ มันเป็นการตัดสินใจที่มันเป็นความรู้สึกบอกไม่ถูกค่ะ มันก็เลยทำให้หนูอ่ะได้คิดทบทวนถึงตัวเองในอดีต แต่ก่อนนะคะ ถ้าหมาแมวไม่สบายอะค่ะ ถึงขนาดที่เขาตายอะค่ะ โอ้หนูคือแบบหนูร้องห่มร้องไห้หนูทุกข์มากเลยค่ะ ถึงขนาดจะลาออกจากงานเพื่อที่จะมาเฝ้าหมาที่ป่วยอะค่ะ คือแบบร้องไห้พอเขาตายแล้วแบบเราร้องไห้เราทุกข์มาก แต่ทุกวันเนี้ยค่ะ มันเห็นการเปลี่ยนแปลงของตัวเองคือถึงแม้ความรู้สึกนั้นมันยังมีอยู่อะค่ะ แต่มันน้อยลง